การขับรถ เรื่อง คำเตือนและการปลดเข็มขัดนิรภัย EP สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนที่ สองร้อยยี่สิบเก้า เข็มขัดนิรภัยแบบปรับระดับจุดยืดสายคาดไหล่ได้ ควรปรับตำแหน่งของจุดยืดสายคาดไหล่ให้เข้ากับขนาดรูปร่างของท่าน การเลื่อนขึ้นให้เลื่อนจุดยืดสายไหล่ขึ้น การเลื่อนลงให้กดปุ่มล็อกแล้วเลื่อนจุดยืดสายคาดไหล่ลง หลังจากปรับแล้วควรตรวจดูให้แน่ใจว่าจุดยืดสายคาดไหล่เข้าที่ ล็อกเข้าที่ดี คำเตือน ตรวจดูให้แน่ใจว่าสายคาดไหล่คาดตรงบ่าหน้าและอยู่แต่คอจากบ่า การละเลยไม่ปฏิบัติตามอาจทำให้ประสิทธิภาพการป้องกันลดลงเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตหรือบาดเจ็บรุนแรงในกรณีที่เกิดการชน การปลดล็อกสายเข็มขัดนิรภัยให้กดปุ่มปลดล็อกที่ปลดล็อกเข็มขัดแล้วปล่อยให้สายเข็มขัดรั้งกลับ ถ้าสายเข็มขัดรั้งกลับไม่คล่องหรือติดขัดให้ดึงออกมาตรวจเช็คว่ามีข้อบกพร่องหรือสายบิดกันพันหรือไม่ แล้วปล่อยให้สายรั้งกลับโดยอย่าให้บิดพันกัน